เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนจะมีการเลือกผบตรคนใหม่หลังบิ๊กต่อผบตรคนที่สิบสี่เกษียณอายุราชการเดือนกันยานี้ส่วนสามแคนดิเดตบิ๊กต่ายมีโอกาสมากที่สุดโดยอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่วิเคราะห์ว่าแม้ช่วงเวลานี้บิ๊กต่ายมีการทำงานหนักเพื่อให้มีผลงานเข้าตาแต่ตัวแปรสำคัญคือการเมืองที่อาจทำให้เกิดการพลิกล็อกได้ทั้งกรมตำรวจพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันหรือผบตรคนที่สิบสี่เกษียณอายุราชการวันที่สามสิบกันยายนหกเจ็ดดังนั้นการสรรหาผบตรใหม่คนที่สิบห้าจะต้องจับตาว่าจะเป็นสามแคนดิเดตที่มีการเก็งไว้หรือไม่ส่วนเส้นทางสู่การเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติคนที่สิบห้าหลังจากบิ๊กต่อเกษียณอายุราชการต้องลุ้นหนักแม้ว่าบิ๊กโจ๊กหลุดจากแคนดิเดตไปแล้วเนื่องจากแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพิ่งมารับตำแหน่งและอาจมีผลต่อการแต่งตั้งผบตรคนต่อไปซึ่งในมุมของพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถอดีตผู้บังคับการกองปราบปรามวิเคราะห์ว่าการคัดเลือกผบตรใหม่ต้องผ่านการคัดสรรตามเกณฑ์อาวุโสและความเหมาะสมของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจก่อนส่งให้นายกพิจารณาน่าสนใจว่าแนวโน้มรอบนี้แคนดิเดตผบตรที่มีรายชื่ออยู่อาจจะยังไม่ได้รับคัดเลือกซึ่งมีโอกาสที่คนของใครจะขึ้นมารักษาการแทนส่วนการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีมีผลต่อการเลือกผบตรรอบนี้ทำให้ต้องจับตาว่านายตำรวจที่มีความใกล้ชิดกับคุณทักษิณชินวัตรมีโอกาสจะได้ขึ้นมารวมถึงการวางแผนระยะยาวเพื่อผลักดันเครือข่ายให้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดจึงมีโอกาสที่การแต่งตั้งผบตรรอบนี้จะยังไม่มีคนที่เข้าตาซึ่งอาจแต่งตั้งผบตรให้รักษาการแทนไปก่อนเพื่อรอให้มีการแต่งตั้งรองผบตรชุดใหม่ที่มีการผลักดันให้ก้าวไปสู่ตำแหน่งสูงสุดในรอบหน้าหากประเมินสามแคนดิเดตที่มีโอกาสชิงผบตรรอบนี้ประกอบด้วย หนึ่ง พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผบตร สอง พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบตร สาม พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงจตรถ้าประเมินโอกาสของทั้งสามแคนดิเดตถือว่ากิตติรัตน์หรือบิ๊กต่ายมีภาษีดีที่สุดเพราะมีการทำงานหนักในช่วงเวลานี้และที่ผ่านมาแต่อีกด้านหนึ่งไม่ได้มีความใกล้ชิดกับขั้วการเมืองดังนั้นมีโอกาสเกิดสภาวะที่ยังไม่แต่งตั้งผบตรคนใหม่ซึ่งอาจมีเหตุผลว่าเนื่องจากยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้และมีโอกาสที่ให้รองผบตรที่แต่งตั้งขึ้นมาใหม่นั่งรักษาการแทนประมาณหนึ่งปีกรณียังไม่แต่งตั้งผบตรสามารถเกิดขึ้นได้หากพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ยังไม่ทำงานเข้าตาแต่อีกมุมหนึ่งหากฝั่งการเมืองเห็นว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ทำงานเข้าตาตามนโยบายที่วางไว้ได้ ก็มีโอกาสที่บิ๊กต่ายจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดเพราะมีอายุราชการประมาณสองปีส่วนแคนดิเดตอีกสองท่านค่อนข้างมีโอกาสน้อยกว่ามากจะต้องจับตาว่าการแต่งตั้งผบตรรอบใหม่จะมีชื่อของพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบตรและพลตำรวจโทสำราญนวลมาจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรองผบตรหรือไม่หากมองในมุมของประชาชนการแต่งตั้งผบตรคนใหม่ยังไม่เป็นไปตามแนวทางที่ต้องยึดโยงกับประชาชนแม้มีนักการเมืองที่คาดว่าจะเป็นตัวแทนของประชาชนมาเชื่อมโยงสิ่งที่อยากเห็นคือการที่ประชาชนมีส่วนร่วมในการคัดเลือกผบตรเพราะประชาชนถือเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการแต่งตั้งที่ผ่านมาผบตรที่มารับตำแหน่งก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านบางคนก็มาจากการวิ่งเต้นทำให้ไม่สามารถขับเคลื่อนนโยบายทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาและทำให้การบริการประชาชนเกิดความไม่เป็นธรรมไม่มีความสุจริตในการทำสำนวนสอบสวนดังนั้นผบตรคนใหม่ที่จะมานั่งควรคำนึงถึงการบริการและความเป็นธรรมแก่ประชาชนเป็นหลัก